ต้องตีตามมันให้ได้เว้ยไม่งั้นทีมเราแพ้แน่เฮ้ย โกแล้วมันใช้ท่ามั้งน่ะ เจอกูเยี่ยหวยการมารู้สวยแค่การมารู้เสียกูจากเราครับ เรื่องเรามาจากไหนวะชิบหายละ แบบนี้ไม่ใช่ละ ปวดเยี่ยวเฮ้ยทำไมเราปวดเยี่ยววะเหตุการณ์ที่เคยเจอในการเล่นฟุตบอลมาก่อน เฮ้ย อาการแบบนี้ปวดขี้ด้วยว่ะ เคยเจอมันตอนทำไมไม่ยอมขี้แตกมีมือเกงเลย10 รอบจนโดนเล่ออกไอ้เหี้ยอย่างตึง ไม่ได้ละเราทำเพอเจอเราต้องตีเสมอกับมันให้ได้ไม่เราตีนั้นไม่ได้ขี้ผสมเดี่ยว รวมกันเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นพิฆาตเยี่ยวมาขี้ มึงเจอกูเตะลูกนี้หังแค่หังเยี่ยวเต็มตูดกูแน่วันเนี้ย เฮ้ย ฮะความหมายก็ปวดขี้แกมาสินะใช่ใช่ใช่ มึงต้องเจอท่านี้ไม่ต้องไงกูพาดีๆหน่อยเฮียเต็มตีนกูเลย น้ำตาลเต็มตีนกู มึงต้องเจอเสียงนี้สักหน่อยเสียงนี้ไม่มีใครทำได้ ยกเว้นกูคนเดียว แต่คนอื่นอาจจะทำได้เพราะกูเป็นคนนักพากย์ทำได้ไงวะไอ้เหี้ยอย่างตึงเลยว่ะแม่งกินแม่งมาถึงนี่ ฉันคือที่หนึ่งของการปวดเยี่ยว ถ้ามันเกิดมาขึ้นมาแล้ว เฮ้ยมึงเจ็บเฮ้ยมึงเจ็บจริงมึงเจ็บกางเกงของชิโร่เต็มตัวไปเลยมันขี้แตกแน่ฝ่ามึงเต็มตัว ฉันปวดขี้โอ้โหแม่งเต็มตูดกูเลย เฮ้ยมึงพาเราไปขี้ก่อน ใช่ใช่ใช่ ฮะฉันนี่แหละคือคนที่เก่งที่สุดในU20โหแม่งอยากตึงนี่หว่าเฮีย อยากเล่นฟุตบอล ชิโร่เยี่ยวแตกกับขี้แตก